วันนี้ผมจะมากินปลาเผา ปลาเผาโรยเกลือครับ นี่ปึ๊บนี่ถ่ายรูปนะครับปึ๊บ
ของแท้
เมี่ยง
เมี่ยงปลาเผานะครับ มีขนมจีนแล้วก็มีผักอะไรเยอะแยะ ผมก็ไม่รู้คือกัน ประกอบไปด้วยใบอะไรใบโหระพา
สาระแหน่
เอาสาเน่เอ่อ
<laughs>
ขนมจีน ขนมจีน
คนรีวิวก็เมา
ลาบหมูครับ
ก้อยก้อยก้อย
ไม่ใช่ก้อยก้อยหมู
ก้อยหมูอ๋อโอเคครับ
<laughs> คนรีวิวก็เมา
อ่าเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับปึ๊บ
อืมขี้แตก
อ่าลองลองลองชิมดูลองชิมดู
พอกินแล้วก็ขี้แตก
นะครับ อ่าชิม
คำว่าใหญ่ว่ะมันมันเป็นตะเสียบต้องคำใหญ่
อืม
ดูบทแซ่บเลย
ๆเออนั่นแหละเออ
เออ
อื
พี่มีพริกไหม
ม
ลูกโดดนะ
ไหนลูกโดด
ไม่มี
ไอ้รสชาติครับพี่รสชาติเป็นไง
ก็ยังเคี่ยวอยู่
เป็น
เป็นไงเป็นไง
รสชาติก็พอกินครับ ไปวัดวาได้ครับ ถ้าใครคุณมาอ่างหัวยางคุณอย่าลืมนะครับ ร้านนะ
พริกแกงพริกแกง
พริกแกง
ร้านส้มตำทอด
ส้มอะ
ร้านส้มตำทอด
ส้มตำทอด คุณอยากแดกคุณก็มาแดกครับ แต่ผมมั่นใจว่า
แต่ผมแดกแล้วก็อร่อยนะ
แดกก็อร่อย ถ้าคุณแดกไม่ได้คุณก็เททิ้งครับ อ่า ขอบคุณมากครับพวกกัน